สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาพบกันในสภาพที่ เหมือนอยู่บ้าน <laughs> วันนี้คิดไม่ออกค่ะว่าจะใส่อะไรดี เสื้อผ้าดีๆก็มีเยอะแยะนะคะ แต่ตื่นเช้ามาแล้วมานั่งคิดว่าจะใส่อะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปวดหัวที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วแถมบางวันอ้าวมันไม่ใช่ชุดเดียวนะคะ ใส่มาชุดหนึ่งแล้วจบต้องมาคิดอีกอีบนจะอะไรอีล่างจะอย่างนั้นอี ใส่อะไรดีเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเสื้อมันจะยากขนาดนี้เอาชุดนี้เราเปลี่ยนรองเท้าดีไหมคุณผู้ชม ง่ายดี เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในที่สุดนะคะอีโมเมก็คิดได้ค่ะว่าใส่ชุดดำดีกว่านะคะ มันง่ายที่สุดและผอมเพรียว slender ด้วยเห็นไหมคะ แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาสิคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมลองคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดเป็นการใช้โรลออนแบบลูกกลิ้งธรรมดาที่ต้องรอให้แห้ง พัดแล้วพัดเล่าก็ยังไม่แห้ง คิดดูนะ ทาไปรอค่อยเปลี่ยนเสื้อ ไม่ชอบ ถอดทาใหม่ รอ โอ้ยพรุ่งนี้จะได้ออกจากบ้านไหมคะ ถ้าเกิดเจ้าลูกกลิ้งที่เราใช้แบบโรลออนนี่มันน่ารำคาญมากนะคะ รอเท่าไหร่ก็ไม่แห้งสักทีเขาก็เลยคิดค้น ดิโอสเปรย์ มาให้ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าฉีดปุ๊บแห้งปั๊บ <laughs> อีโมเมไม่เชื่อนะจ๊ะ ลองดูจ้ะ แห้งแล้วคุณผู้ชมค่ะ ขอซ้ำ แห้งไหม ก็ยังแห้งค่ะ เฮ้ยมันแจ๋วมากจริงๆอะคุณผู้ชม คือชีวิตเนี่ยมันมีอะไรต้องทำเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมารอแห้งกันตลอดเวลาเนี่ยเสียเวลาหาสามีไปเยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนถามอีกว่าแห้งเร็วค่ะพี่ แต่ว่ามันจะเป็นแป้งขาวๆให้หนูอายขายขี้หน้าประชาชนหรือเปล่า <laughs> เขาบอกมาว่า Rexona Crystal ไม่มี white residue หรือคราบขาวใดๆทั้งสิ้น จริงไหมเดี๋ยวพิสูจน์ค่ะ เอาละค่ะเพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าคราบขาวเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่กับ Rexona Crystal นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆทั่วไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราหยิบน้องแบรนด์ X นะคะกับอันนี้นะคะ Rexona Crystal นะคะเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันดูซิว่าใครทิ้งคราบขาวและใครไม่ทิ้งคราบขาวนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะฉีดคุณน้องแบรนด์ X ฝั่งนี้ เราก็ให้โอกาสเขาหน่อยที่การเช็คเขาแล้วเขาบอกว่า ดิโอสเปรย์ เนี่ยนะคะจะฉีดระยะประมาณ 6 นิ้วห่างจากตัวนะคะเซซว่าประมาณนี้เนาะ อุ้ยขาวอะเห็นปะ โอเค Rexona Crystal นะคะ ฝั่งนี้ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นปะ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 ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนแรกที่เขาบอกมาเนี่ยดิฉันเองก็แอบมีติ่งหนึ่งที่แบบจริงเหรอ มันก็เหมือนกันหรือเปล่า ทุกอย่างมันดูแบบไม่น่าจะแตกต่างกันขนาดนั้น แต่พอมาฉีดกันจะจะด้วยการ test แบบน้องม้าลายของเราเนี่ยนะคะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นม้าลาย เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าฝั่งนี้มีคราบขาวแล้วยิ่งทิ้งไว้เนี่ยนะคุณผู้ชม มันยิ่งแบบชัดขึ้นและชัดขึ้น ส่วนฝั่งนี้ไม่มีเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยไปอีก <laughs> สงสัยความชัดเจนของอีโมเมอีกว่าพี่คะนี่มันเป็นผ้าพิเศษหรือเปล่า พี่ทำมาเพื่อแบบหลอกตาหนูหรือเปล่า เปล่าค่ะคุณน้อง นี่คือผ้าฝ้ายผสมโพลีเอสเตอร์ธรรมดานะคะ ที่เราหาได้ตามชุดทั่วไปที่เราใส่ๆกันอยู่ทุกวันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ฉีดกันให้เห็นจะๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้เห็นได้ชัดค่ะว่า ฝั่งนี้ไม่มีคราบขาวและฝั่งนี้มีชัดเฉียว ก็ได้เห็นการทดสอบไปแล้วนะคะ มาท้า Momay ก็จัดให้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมว่าข้าวของอะไรก็ตามที่เราได้เห็นในโมเมพาเพลินเนี่ย Momay อยากจะให้คุณไปลองด้วยตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะคะ แต่ Momay เชื่อว่า อันเนี้ยแจ๋วค่ะ ไปลองดูนะคะ Rexona Crystal